งั้นก็
ทำอะไรกันเด็กๆ
ขอบ้าง
อ้าวจะปีนข้ามมาได้หรือไม่โดยที่ไม่ต้องเปิดดูนี่ต้องมีอุปสรรคด้วย เรามีอุปสรรค
ไม่ได้พ่อมันยากเกินไป
มันไม่ยากหรอกทำได้
ไม่ฟังอย่า
ตังช่วยพ่อนะ
ต้องการรีวิว ได้ แต่ก็ที่ต้องช่วยจับไปหน่อย
โอ้ยอย่างนี้ก็โกงแล้วดิเปิดงี้ก็โกงแล้วดิ อย่าโกงดิ นี่โกงเลย
ช่วยจับไว้หน่อย จับไว้แล้วไม่เลย
โอ๊ย
จับไว้ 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 เดี๋ยวไม่งั้นนั่งทับแน่ ไปเลย ได้ไม่ได้
อืม
แต่หนูกินออกมาไม่ได้
ทำไม
ลุง
ร้องเพลงอะไรเป็นมั่ง
แจ๊จูตาจูแต่
อ๋อร้องเพลงตอนเด็กๆออมสินเป็น
อะไร
เย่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 
เย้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 
เย่
เย้
เย่เย่
เย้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 
เพลงอะไรเนี่ยฮะ
ก็เพลงตอนที่ออมสินร้องตอน
ต่างโป๊แล้ว
เห็นกางเกงในตังหมดแล้ว ตัง
<laughs>
เนี่ยน้องสินขอ ได้ไหมขอเข้าไปแล้วตัง
ตังระวังโป๊
ขอเข้าไปแล้วตังก็ปิดแล้วสินจะลองออกทำ
พ่อ คนนี้พ่อจะกระจี้อย่างแรงเลยหนูจะไม่ช่วยเขาแล้ว
ไม่
<laughs> เอาสีตายไปแล้ว ออกมาไม่ได้แล้วทีนี้ พอจะกระจี้เลยใช่ไหมอมตังอมตังห้ามช่วยนะโอเค เอามาพอจีแล้วสิเหรอช่วยเปิดให้ออมสินเหรอฮะ ช่วยเปิดออมสินเหรอฮะ
แกล้งพ่อแกล้งว่าเปิดแต่ที่จริงไม่ หนูจะลองแกล้งหนูแกล้งพี่ออมสิน อย่ามาตี
<laughs> อะไรออมตังช่วยเธอช่วยพี่เธอเหรอฮะ
หนูเปิดไม่ออกหนูเปิดไม่ออกอ่ะ
เธอช่วยพี่เธอเหรอฮะ
หนูจะลองเปิดไปเขาว่าหนูจะออกไหม
ปีนมาได้เปล่าอ่ะลองดูก่อนลองดูก่อนโดยที่ไม่ต้องจีอ่ะยังไม่จีอ่ะไม่เยอะอ่ะมาเร็ว
ตะกะจี้ตามหน้าเลย
เอาพ่อช่วยออมตังเร็วเอาพ่อช่วยออมตังตังผู้หญิงเอ้ยออมสิน พ่อช่วยน้องออมตังเร็วมาเร็ว ตังมาเร็วพ่อจีพี่ติ๋นอยู่เร็ว ตังมาเร็ว เร็ว ออมตังเร็วเร็ว ตังเร็ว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  เร็ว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  เฮ้ยชนะแล้ว
ไม่นะเพราะเดี๋ยวดีมือไปอยู่ฝั่งนู้น
มาด้วย
อะไรเอาสินแกล้งน้องอีกแล้วไปไปมาเร็วพ่อช่วยเร็วตั้งเร็วเฮ้ย
ไม่
เฮ้ย เร็ว ข้ามมาเร็ว ข้ามมาเร็ว
อาจารย์